สั่งสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงมานานหลายปี ล่าสุดสาวร่างเล็กเจนชมพูนุชเลยขอโดดมาจับงานเบื้องหลังทำรายการเป็นของตัวเอง ไม่รู้ว่าที่เร่งเก็บเงินไว้นั้นเพราะเตรียมลั่นระฆังวิวาห์หรือเปล่าคะ
ตอนนี้กำลังจะทำรายการของตัวเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องบอกอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ การรูปแบบจะเป็นทางช่องเคเบิลนะคะ แต่ว่าช่องไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึง แต่ว่ารายการจะเป็นเหมือนแบบแนวผู้หญิงอะค่ะ มีเรื่องศัลยกรรมด้วย แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับร่างกาย ว่าแบบเฮ้ยเป็นโรคนี้รักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทุกอย่างเองค่ะ production ทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะยากขึ้นนิดนึง แต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกมาก สิ้นปีนี้ก็เสร็จแล้วใช่ค่ะ ใช่ได้เห็นแน่นอนค่ะ ก็ดีค่ะ เรื่อยๆ happy สามจะสามปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีคุยกันแล้วว่าว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงวันตกลงอะไรแน่นอน แต่ก็คือคุยคุยกันอยู่อะค่ะน่าไม่น่าไปปีหน้าก็อีกปีหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราให้ทุกอย่างลงตัวก่อน เพราะว่าเหมือนแบบตอนนี้แบบกำลังจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันยังไม่ลงตัวก็รอทุกอย่างลงตัวให้มันพร้อมแล้วก็เป็น step step ไปดีกว่า